ครับในส่วนของเทคนิคการบริหารจัดการชีวิตสมัยใหม่นะครับที่จะใช้มาในการที่จะ ใช้ตอบคำถามนะครับตอนสร้างคุณค่าในสังคมสมัยใหม่นะครับ เมื่อเรามา พิจารณาดูในเรื่องนี้นะครับ หลักการที่สำคัญมากๆนะที่ ได้มาจากพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับก็เป็นหลักการที่น่าสนใจนะครับทั้งที่วิชานี้ก็ไม่ได้เป็นวิชาที่เป็นเรื่องศาสนานะโดยเฉพาะแต่ว่าก็นำหลักการนะครับใน ที่มีอยู่ในศาสนาต่างๆนะครับ หนึ่งในนั้นก็เป็นหลักการในพระพุทธศาสนาก็คือหลักพรหมวิหารนะครับหรือที่เรียกกันว่าพรหมวิหารสี่เนี่ยนะครับ ในส่วนของพรหมวิหารเนี่ยนะครับก็จะเป็นธรรมะประจำใจของผู้ประเสริฐนะหรือผู้มีจิตใจที่ยิ่งใหญ่ กว้างขวางดุจพระพรหมสี่ประการนั่นเองนะครับ หลักการนี้ที่จะนำมาใช้ในการสร้างคุณค่าในสังคมสมัยใหม่เนี่ยนะครับ สังคมมันจะมีคุณค่าอย่างมากนะถ้า คนนั้นเต็มไปด้วยคนที่มีหลักพรหมวิหารสี่นะครับ ประการแรกก็คือเมตตาคือความปรารถนาดีมีไมตรีต้องการที่จะช่วยเหลือคนอื่นๆนะครับให้ทุกคนนั้นประสบความสำเร็จมีความสุขนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานนะอาจจะตรงกับคำว่าความรักหรืออะไรก็แต่แต่ว่ามันยิ่งใหญ่กว่านั้นนะครับในหลักพรหมวิหารก็คือความเมตตานั่นเอง ต่อมาก็คือความกรุณานะที่จริงถ้าเราดูภาพรวมเนี่ยกรุณาก็ไม่ได้แตกต่างกับเมตตาเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่า มันเป็นการ เมตตาในขณะที่คนอื่นเขากำลังเดือดร้อนมีความทุกข์ยากอยู่นะครับก็คืออยากจะช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นจากความทุกข์เหล่านั้นเนี่ยครับไปปลดเปลื้องบำบัดความทุกข์ความเดือดร้อนของคน ของเหล่าสิ่งมีชีวิตต่างๆที่มีอยู่นะครับนั่นคือความกรุณาครับ ส่วนมุทิตาซึ่งเป็นอีกข้อหนึ่งของหลักพรหมวิหารก็คือ เมื่อเห็นคนอื่นเขาได้ดีนะครับ เห็นเขาทำคุณงามความดีประสบความสำเร็จความก้าวหน้าก็พลอยยินดีไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของเมตตาและมุทิตาเนี่ยนะครับก็คือในภาวะทั่วๆไปเนี่ยคนเราเมื่อเห็น คนอื่นๆที่อยู่บนโลกนี้ ก็มีความเมตตา และเมื่อเขาอยู่ดีมีสุขมีความเบิกบานทำคุณงามความดีสร้างบุญบารมีสำเร็จก้าวหน้าก็พอยินดีด้วยนะครับนั่นคือมุทิตานะครับ ส่วนอุเบกขานะครับซึ่งเป็นข้อสุดท้ายในหลักพรหมวิหารนะครับที่จะนำมาสร้างคุณค่าในสังคมสมัยใหม่นะครับ เพราะว่ายิ่งเป็นสังคมสมัยใหม่ ยิ่งมีความวุ่นวายของสังคมมากขึ้น คนแข่งแย่งแข่งขันกันมากขึ้นนะครับ การที่จะมีหลักของพรหมวิหารนะครับ ซึ่งเป็นหลักที่สำคัญของผู้ประเสริฐ ไม่ว่าจะเป็นเมตตากรุณามุทิตาจนมาถึงข้อนี้คืออุเบกขาเนี่ยนะครับ ก็คือมองตามความเป็นจริง ถ้าเราได้ให้ความกรุณาเขาอย่างเต็มที่ ถ้ายังเกิดสิ่งนั้นอยู่นะครับ มันเป็นไป ตามสิ่งที่มันเป็นนะครับ เราก็ต้องมองตามความจริง วางจิต ที่สม่ำเสมอ มั่นคงเที่ยงตรงไปตามหลักการและเหตุผลนะครับ ก็ไม่ไปไขว้เขวหรือไม่ตีอกชกตัวนะครับ อย่างในกรณีเรา ช่วยชีวิตสัตว์อย่างเต็มที่เต็มความสามารถแล้ว แต่เราไม่สามารถช่วยได้นะครับ จนสัตว์นั้นต้องเสียชีวิตไปนะครับ เราจะไปนั่งร่ำไห้ตีอกชกตัวนะครับ มันก็ไม่ใช่ นั่นคือการที่จะมองตามความเป็นจริง ความเป็นจริงของสัตว์ที่เราได้เห็นอย่างเต็มที่นะครับ ได้ทำอย่างเต็มที่ ได้ใช้ความกรุณาอย่างเต็มที่นะครับ หรือเราพลอยยินดีนะครับ ในส่วน ของคนที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ เมื่อเราได้แสดงความ ชื่นชมยินดีด้วย จิตใจที่มีความคิดเป็นเช่นนั้นจริงๆ ด้วยความจริงใจแล้วเนี่ยนะครับ คนอื่นจะมองอย่างไรเป็นอย่างไร ก็ต้อง รู้จักตัวเองว่าเราได้ทำอย่างเต็มที่ แล้วเราก็มองตามความเป็นจริง มั่นคงเที่ยงตรงไปตามหลักการและเหตุผลนะครับ นั่นคือหลักของพรหมวิหารนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าโลกนี้เต็มไปด้วยหลักพรหมวิหารนะคนที่มีหลักพรหมวิหารนะครับ สังคมสมัยใหม่ก็เป็นสังคมที่น่าอยู่ แม้จะแข่งแย่งแข่งขันกันมากขึ้นวุ่นวายมากขึ้น อีกหลักหนึ่งก็คือหลักสังคหวัตถุนะครับ ตัวที่เป็นสังคหวัตถุเนี่ยนะครับ เป็นหลักการบำเพ็ญสงเคราะห์นะในการที่จะสังคหะก็คือสงเคราะห์นั่นเองนะครับ หรือทำที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจคนให้ประสานคนที่อยู่ในชุมชนหมู่ชนนั้นมีความสามัคคีกันนะเห็น คนอื่น เขา มีความเดือดร้อนนะครับ ก่อนหน้านี้หลักพรหมวิหารก็คือการให้ความกรุณานะครับ หลักสังคหวัตถุก็คือการที่จะ ไปสงเคราะห์เขานะครับ แล้วก็เป็นหลักการที่ทำให้สังคมนั้นอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ กันทั้งชุมชน กันทั้งสังคม ประกอบด้วยทานครับ คือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละแบ่งปัน ช่วยเหลือสงเคราะห์เขานั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสงเคราะห์ด้วยนะปัจจัยสี่ต่างๆ ทุนทรัพย์สินสิ่งของนะครับ ตลอดจนความรู้ที่มีศิลปวิทยาที่เรามี ก็ให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือคนอื่น นั่นก็คือในส่วนของทานนะครับ ที่เป็นข้อแรก ต่อมาก็คือปิยวาจานะครับ ในการที่จะสร้างคุณค่าให้สังคม สังคมที่เต็มไปด้วยปิยวาจา มีแต่ การกล่าวคำสุภาพไพเราะน่าฟัง ชี้แจงแนะนำสิ่งที่มีคุณค่ามีประโยชน์ มีเหตุผลเป็นหลักฐานชักจูง ก็ทำให้สังคมนั้นมีความดีงามนะครับ ชักจูงไปในทางที่ดีนะครับ ไม่ชักจูงไปในทางที่เสื่อม นั่นคือหลักการปิยวาจาของสังคหวัตถุสี่ ต่อมาก็คืออัตถจริยาครับ อัตถจริยา อัตถจริยาเนี่ยก็คือช่วยเหลือด้วยแรงกาย นะครับ แล้วก็ขวนขวายช่วยเหลือกิจการต่างๆในชุมชนเหล่านั้นในสังคมนั้นนะครับ ช่วยกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบ ของสังคมที่เต็มไปด้วยทานปิยวาจาและอัตถจริยานะครับ มีการช่วยเหลือขวนขวายอย่างเต็มที่ในการที่จะ บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ จนมาถึงข้อสุดท้ายนะครับของหลักสังคหวัตถุสี่ในการที่จะสร้างคุณค่าให้กับสังคม ก็คือสมานตาครับ สังคหวัตถุ ข้อที่เป็นสมานตาก็คือ ทำตัวให้อยู่ร่วมกับชุมชนนั้นได้นะครับ เข้ากับคนอื่นเขาได้นะวางตัวเสมอต้นเสมอปลาย ให้ความเสมอภาค ถ้าชุมชนใดมีการปฏิบัติสม่ำเสมอกันต่อคนทั้งหลายไม่มีการเอาเปรียบกันนะครับ มีการให้ทานกันนะครับ มีการพูด ปิยวาจาหรือในส่วนของอัตถจริยาที่เราบอกว่าช่วยเหลือขวนขวายช่วยเหลือกิจการต่างๆ เพราะฉะนั้นในสี่ข้อนี้เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ทานปิยวาจาอัตถจริยาและสมานตา นะครับ สองหลักสำคัญนี้ไม่ว่าจะเป็นพรหมวิหาร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสังคหวัตถุ ซึ่งมีอยู่แต่ละหลักการก็จะมีอยู่สี่ประการสำคัญนะครับ นี่แหละก็จะเป็นส่วนช่วยนะครับที่จะสร้าง คุณค่าในสังคมสมัยใหม่นะครับ เป็นเทคนิคการบริหารจัดการชีวิตสมัยใหม่ที่เราได้นำหลักการสำคัญเหล่านี้นะครับมาสร้างคุณค่า ซึ่งอาจจะมีหลักการอีกมากมายนะครับ แต่ว่าหลักการ สองประการสำคัญนี้นะครับ ซึ่งประกอบด้วยสี่หัวข้อย่อยในแต่ละหลักการรวมเป็นแปดหัวข้อย่อย ก็จะทำให้ชุมชน สังคมสมัยใหม่นะเป็นสังคมที่น่าอยู่ สร้างคุณค่าให้เกิดแก่สังคมเหล่านั้นนะครับ